ลองลูกลอง สวัสดีทุกคนครับ พี่โย้ยมาหาหนูเปล่า อย่าเพิ่งเมา เขามีรถสามล้อพ่วงข้างขายไอเนี่ยไส้กรอก พี่ยุ้ยมาหาหนูเปล่า โอ้ใครประเดิมสองใบแรกคะเนี่ย วันนี้ไม่ใช่ระบบจริงแล้วมันเป็นระบบตึง เป็นระบบตึง กำลังใจสองแดงโอ้พี่พีทขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ประเดิมไลฟ์ให้ค่ะสองใบแดง ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนสำหรับกำลังใจที่ผ่านมาในหลายๆคืนหนูอาจจะ กำลังกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปไปหานะโอ้ได้เลยค่ะ หนูหนู ขอบคุณกำลังใจตลอดหลายๆคืนที่ผ่านมานะเพราะว่าบางงานหนูอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปรางวัลอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วยหนูก็พยายาม ถ่ายให้ครบแต่มันก็ไม่ครบ วันวันนั้นของพี่ยุ้ยหนูก็ไม่ได้ถ่ายหนูขอโทษนะแต่หนูก็ลงชื่อขอบคุณพี่ยุ้ยไป รวมไปกับเมื่อคืนนี้หนูขอโทษนะ บางทีพยายามจะถ่ายให้ครบทุกคนจะได้แบบไม่น้อยใจกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยสถานการณ์บางทีต้องรีบเปลี่ยนชุดต้องขนของต้องนี่ต้องนั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย อืมอาชุลหก อย่างเมื่อคืนก็ไม่มีเวลาถ่ายรูปเพราะสมควรมันออกทีๆใช่ป่ะออกติดก็เลยแบบหอบมาถ่ายที่บ้าน แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณพลัง ใจชมพูปิ๊งทุกคนเลย ปิ๊ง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  ระบบชมพูปิ๊ง เออวันนี้ใช้ชื่อระบบชมพูปิ๊งระบบใจชมพูปิ๊ง ถ้ามาสเลยเดี๋ยวหนูไปหานะได้เลยค่ะน้องมิเกล ชมพูปิ๊ง เอ๊ะตำนานหาใคร มีงานวัดนะเนี่ย พันทองวัดบ้านเก่า ไม่ถ่ายก็ไม่ว่าอะไร <laughs> เออ ขอโทษ เมื่อวานพี่แนทหน้าโอเคไหมพี่ออยปิดปาก เผื่อเจอลิปออก ไม่รู้ว่าโอเคไหมแต่ก็เอาลิปสติกออกได้หมดปากเลยอะ ไม่รู้ว่าโอเคไหมแต่หนูก็สามารถเอาลิปสติกเขาออกได้หมดเกลี้ยง คุณเติ้ลสวัสดีครับ เอาให้ครบสิบห้าดวงเปิดกัน ตอนนี้ได้ดีมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำติชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แม่สุภัตตาสวัสดีค่ะมะปิ่นสวัสดีสวัสดีพี่แนนครับสวัสดี พี่ส้มเองค่ะ